สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เป็นดวงความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่าพรหมลิขิตค่ะกำลังนำพาใครเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณ ก็เช่นเดิมนะคะ การทำนายจะเป็นลักษณะแบบดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีค่ะ แล้วก็ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มเลย ขอเริ่มที่ ลักษณะนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นที่พรหมลิขิตจะชักพาให้มาได้พบเจอกับคุณค่ะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีตัวตนนะคะ ลักษณะนิสัยต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง มีพลังงานของ Ten of Cups ค่ะ The World แล้วก็ Page of Cups แบงค์มองว่าเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวเป็นอันดับแรกเลย แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ คุณอาจจะพบเขาผ่านในทางโซเชียลมีเดียหรือว่าโลกออนไลน์ต่างๆ อืม แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเฉิดฉายมากเลยนะ อาจจะเหมือนกับเป็นคนที่มีความทันสมัยก้าวทันโลกอยู่เสมอ อาจจะเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ ไม่อยู่กับที่อะค่ะ ไม่อยู่กับที่ของแบงค์หมายถึงว่าเขาจะพยายามพัฒนาตนเองอะ เออ ให้มันมีความรู้แบบ เอ่อ ให้มัน ตามทันโลกหรือว่าทันสมัยอะไรต่างๆอยู่เสมอ อาจจะเป็นคนชอบดูข่าวสาร ชอบฟังเรื่องราวต่างๆที่มันแบบว่าทำให้ เอ่อ เขาสามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาความรู้ต่างๆเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะแบงค์รู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีความสดใส อืม เหมือนมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เหมือนกับเป็นคนมองโลกแง่ดีอะค่ะ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เขาก็สามารถแบบมีความสุขหรือสร้างความสุขให้กับตัวเองได้แล้ว อืม แล้วไพ่ถ้วยขึ้นมาถึงสองใบนะคะ แบงค์มองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ เหมือนอาจจะเป็นคนอ่อนไหวด้วยนะ อารมณ์อ่อนไหว เซนซิทีฟ อาจจะมีลักษณะของแบบความรู้สึกแบบเป็นคนขี้ใจน้อย น้อยใจเก่งได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันต่อนะคะว่าลักษณะของเขาเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง มีพลังงานของ King of Pentacles ค่ะ The Star ค่ะ แล้วก็ Five of Wands นะคะ อืม สำหรับ King of Pentacles เนอะ มันรู้สึกว่ามันสื่อถึงลักษณะของเขาที่มีความ ความเป็นผู้ใหญ่ คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของรักต่างวัยก็ได้นะ แต่คนคนนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง ในเรื่องของการงาน การเงิน อืม จะให้ความสำคัญในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตนะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองต่างๆนะคะ เอ่อ เขาค่อนข้างที่จะดูนิ่ง อืม อาจจะมี energy ของแบบความเป็นผู้บริหาร เป็นหัวหน้าก็ได้นะ เออ แต่ว่าแบงค์รู้สึกว่าเขาเป็นหัวหน้าที่แบบ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าเขามีมุมของความเป็นเด็กอยู่ ถ้าเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเขาเป็นลักษณะที่ว่าเขาเข้าอกเข้าใจลูกน้องของเขาอะค่ะ หรือเป็นลักษณะที่เขาสามารถที่จะพูดเล่น เออ พูดเล่นกับลูกน้องของเขาได้นะคะ คนที่แบบว่าอาจจะอยู่ลำดับขั้นต่ำกว่าเขาลักษณะแบบนี้ นี่คือความมุมที่มันมีความเป็นเด็กความสดใสของเขา ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย นอกจากเขาจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวแล้วอะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะคะ ในความสัมพันธ์มากๆ คือถ้าเขารักใครเนี่ย เขาก็จะรักจริง อืม สำหรับข้อเสียที่แบงค์เห็นนะ อืม คือเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อาจจะขี้หงุดหงิดนะคะ แล้วก็มีความแบบขี้รำคาญ อาจจะเป็นคนใจร้อน ถ้าทะเลาะกันเนี่ย แล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ผิดน่ะ เขาก็จะนิ่ง หรือเขาก็จะเงียบไปเลย นอกจากนี้แบงค์มองว่าคนคนนี้อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์ครั้งเก่ามาไม่นานด้วยนะ เขาก็อยู่ในช่วงของ energy ของการที่แบบ healing เยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ แล้วแบงค์มองว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีนะ เขาเหมือนกับเขาฟื้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแบบได้แล้ว อาจจะเป็นคนที่แบบมีลักษณะโดดเด่นด้วยนะคะ โดดเด่นเนี่ย อืม โดดเด่นใน ในที่ของเขา ในที่ทำงานของเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะ นิสัย ของ คนที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่ Oracle มาบอกนิสัยเขาเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าคนคนนี้นะคะ มีรักนิสัย ลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ บ้างานค่ะ อืม ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ขี้อาย เออ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆนะ ไม่ค่อยแสดงออก คุณอาจจะดูเขาไม่ค่อยออก เนี่ยนะคะ โมโหร้ายค่ะ มีความสะอาดสะอ้าน มีอารมณ์ศิลปินนะคะ ติดติสนิดหนึ่ง แต่เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ อบอุ่นค่ะ เป็นผู้ใหญ่ ใจนักเลงนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ Love ค่ะ อืม ไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนเป็น เหมือนเป็นคู่ของพระแม่ลักษมีกับพระนารายณ์หรือพระวิษณุนะคะ เออ ซึ่งทั้งคู่เนี่ย ท่านทั้งคู่เนี่ยคือเหมือนเป็นคู่กันที่ พบเจอกันทุกชาติไปอะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามาน่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมกันค่ะว่าคนคนนี้เขาอยู่ใน ลัคนาราศีอะไรนะคะที่ที่โดดเด่น คนที่จะเข้ามานะคะ สานความสัมพันธ์กับคุณคือลัคนาราศีกรกฎค่ะ ราศีตุลค่ะ ราศีกันนะคะ มีราศีมิถุน เดี๋ยวอีกใบหนึ่งแล้วกันค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขอวางตรงนี้ละกัน อีกใบหนึ่งคือลัคนาราศีกรกฎค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคนที่จะเข้ามานะ สานความสัมพันธ์กับคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันต่อว่า แล้วคุณจะเจอกับเขาคนนี้ได้อย่างไรนะคะ ขอทราบนะคะว่าชาวธาตุน้ำค่ะ จะเจอคนคนนี้ได้อย่างไร มีพลังงานของ Page of Cups ค่ะ The Hierophant แล้วก็มีพลังงานของ The Sun นะคะ อืม แบงค์ขอขยายหน่อยได้พลังงานของ The Lover แบงค์มองว่า อืม คนคนนี้นะ จะเป็นคนที่แบบมีความโดดเด่น มีความเฉิดฉายในตัวเองนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกดึงดูด อืม การดึงดูดตรงนี้มันเหมือนกับ อืม แบงค์รู้สึกว่ามันเป็นการดึงดูด คุณรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณนะคะ เออ เป็นคู่ของคุณแล้วแบบเจอกันปุ๊บรู้สึกว่ามันสะดุด สะดุดใจอะ สะดุดตา สะดุดใจมากๆ เหมือนแบบ เอ้ย เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ มันเหมือนเป็นลักษณะแบบเป็นไพ่เหมือนคู่บุญลักษณะแบบนี้ เออ อาจจะเคยเจอมาก่อน แล้วรู้สึกแบบ เอ้ย มันมีความคุ้นเคยกัน อาจจะเป็นรักแรกพบก็ได้นะที่คุณเจอกัน แล้วก็ถ้าถามถึงสถานที่ที่เจอ มันรู้สึกว่าคุณเจอกันในช่วง ช่วงเวลากลางวันนะคะ แล้วก็เจอกันในสถานที่ที่แบบมันมีความเงียบสงบอะค่ะ หรือมันเป็นสถานที่ที่ทำให้ใจคุณหรือว่าใจเขาอะค่อนข้างที่จะสงบ แล้วก็มีความสุข อาจจะเป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ หรือร้านอาหาร สวนสาธารณะอะไรก็ได้นะคะ ที่มันแบบค่อนข้างที่จะเงียบสงบ แล้วทำให้คุณแบบรู้สึกมีความสุขเมื่อได้ไปอยู่ที่นั่นเนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอกันแบบ มันเหมือนมันเป็นโชคนะ ที่ได้พบเจอกัน แล้วพอพบเจอกันนะคะ ได้มีการพูดคุยกัน ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามัน มันอิ่มเอมใจอะ มันรู้สึกมีความแบบปลื้มใจหรือว่าอิ่มใจมากยิ่งขึ้นนะ เออ ในการที่แบบว่าได้คุยกับคนคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมอีกค่ะว่าไพ่มาบอกอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ได้พลังงานของ King of Wands ค่ะ ของ Chariot อืม มันเป็น energy ของเนื้อคู่นะคะ นอกจากจะเป็น The Lover แล้วเนี่ย The Chariot ก็สื่อถึงพลังงานของเนื้อคู่ด้วย เดี๋ยวแบงค์ขอขยายหน่อยนะคะ เพิ่มเติมนิดนึง อืม แบงค์รู้สึกว่า เอ่อ คนคนนี้ที่คุณจะได้เจออะ มันเป็นในลักษณะของ มีเพื่อนของคุณนะคะ เป็น เป็นสื่อกลางค่ะ เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน เอ่อ คุณอาจจะเจอกันในช่วงที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ อารมณ์ค่อนข้างดิ่ง แล้วก็ดาว มีความรู้สึกแบบ มีความแบบเครียด มีความวิตกกังวลนะคะ หรือมีความผิดหวังอะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ในตอนนั้นนะ มัน มันมีความคลุมเครือ มันไม่มีความชัดเจนลักษณะอย่างนี้นะคะ คือมันมีในเรื่องของความเครียดวิตกกังวลแล้วกัน แล้วตัวเพื่อนคุณนี่แหละ ที่อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า โอเค เฮ้ย เธอเครียดเหรอ เออ นายเครียดเหรอ เราออกไปข้างนอกกันดีกว่า อืม มันเป็น energy ของการที่คุณน่ะ ต้องเดินทางออกมาเดินทางออกมาเพื่อที่จะมาพบมาเจอเขา มันเป็นโชคชะตานะคะ มันเป็นโชคดีที่เกิดขึ้น แบงค์มองว่ามันไม่ได้เป็น energy ที่เพื่อนคุณแบบจับคู่คุณให้คุณแบบว่า เอ่อ มาคุยกันแล้วนัดเดทกันนะ แบงค์มองว่ามันไม่ใช่ มันเหมือนมันเป็นโชคชะตาให้คุณทั้งสองคนต้องมาพบเจอกันจริงๆ แล้วพอมาพบมาเจอกันเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ มันน่าจะมีในเรื่องของการพูดคุย การให้ความช่วยเหลือ หรือว่าในเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ การให้คำปรึกษากับเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกมีความทุกข์ใจในตอนนั้น แล้วมันทำให้เกิดแบบเป็น เป็นความประทับใจ อืม เกิดเป็นก่อตัวเป็นความรักหรือความเห็นอกเห็นใจอะค่ะ ให้แก่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะของ สถานการณ์ที่คุณจะได้มาพบมาเจอกับเขาค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันค่ะว่าคุณจะได้เจอเขานะคะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ขอทราบค่ะ เมื่อไหร่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ อืม มีพลังงานของ สิบสอง วันนะคะ หรือ สิบสอง สัปดาห์ คุณอาจจะเจอเขานะคะ ในวันพฤ ขอโทษค่ะ วันอังคาร วันอาทิตย์ค่ะ อืม วันพฤหัสด้วยค่ะ แล้วก็ ห้า วันหรือ ห้า สัปดาห์ ถ้าเป็นช่วงเวลานะคะ คุณน่าจะได้พบเจอกับคนคนนี้เนี่ย ตั้งแต่ ห้า วันจนถึง มากสุดคือ สิบสอง สัปดาห์ หรือประมาณอยู่ในช่วงเกือบๆถึง สาม เดือนนะคะ ที่โชคชะตาพรหมลิขิตจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน นอกจากนี้นะคะ มันจะมีตัวเลขที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคุณกับเขา อาจจะเป็นวันที่นะคะ วันเกิดทะเบียนรถหรืออะไรก็ได้นะ ก็จะมีตัวเลข สิบสอง หนึ่ง สอง นะคะ หมายเลขสามค่ะ เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกเลขหนึ่งก็คือจะเป็นเลขห้านะคะ ที่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณตัวเขาค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันต่อค่ะว่า ถ้าคุณกับเขาเจอกันแล้วชอบกันแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเราให้ไพ่ Oracle นะคะ มาบอกถึงสถานการณ์ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Meet the need นะคะ Dare to live แล้วก็ Open your mind ค่ะ ต้องมองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ อืม มัน มันก็มีอุปสรรคแหละ มันไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคนะคะ มันรู้สึกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ย เนี่ยมัน มันเหมือนมันมีกำแพงนะ ขึ้นมากั้นนะคะ อันนี้มันเป็นภาพของประตู แล้วเหมือนคุณอยู่กันคนละฝ่าย คนละฝ่ายกันเลย น่าจะมีอะไรที่คุณกับเขาอะมีทัศนคติก็ได้นะ หรือมีความเห็นต่าง หรือมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน พอมันเหมือนมันอยู่คนละฝ่าย มีความคิดไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของแบบ เอ่อ ความคิดเห็นไม่ ไม่สอดคล้องกัน มีความขัดแย้งกัน หรือการทะเลาะกันก็ได้นะ เพราะไพ่ก็มาบอกนะคะว่าอยากให้สื่อสารกันคุยกันให้ชัดเจนนะว่าตนเองเนี่ยแบบต้องการอะไรกับเอ่อความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วมันก็รู้สึกว่าจะมีคนนะคะที่เหมือนกับกล้าที่จะกระโดดออกมา กระโดดออกมาคืออะไร คือกล้าที่จะพูดค่ะ เปิดเผยความจริงความรู้สึกของตนเอง มันน่าจะมีในเรื่องของการงอนง้อกันน่ะ อืม แต่น่าจะมีฝ่ายที่รู้สึกว่า เฮ้ย จะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะว่ายังมีความรักให้กับอีกฝ่าย อยากจะให้ความสัมพันธ์น่ะมันพัฒนาไปข้างหน้า ก็เลยเหมือนพยายามที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาว่า เออ จริงๆอ่ะ เรารู้สึกแบบนี้นะ เราต้องการแบบนี้นะ เราอยากให้เราทั้งคู่อ่ะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วแบงค์มองว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะเปิดใจค่ะ จะเปิดใจพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันพัฒนาไปข้างหน้าอย่างมีความสุขอ่ะ เหมือนคุณคล้ายๆกับจะพยายามเหมือนกับปรับเปลี่ยนเนาะ หรือหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อืม ให้มัน ให้มันแบบผ่านไปได้ แล้วผ่านไปได้ในทางที่ดี แบงค์มองว่ามันเป็น energy ที่โอเค มันมีปัญหาอุปสรรค แต่คุณทั้งคู่จะจับมือกันค่ะ เปิดใจกันนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ย เอ่อ มีความมั่นคงแล้วก็พัฒนาต่อไป เดี๋ยวเราไปให้ไพ่ทาโร่นะคะ มาบอกเล่าเพิ่มเติมนะคะว่าแล้วสถานการณ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Seven of Cups ค่ะ มีพลังงานของ Two of Swords อืม Six of Cups ค่ะ Judgment The Sun ค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขอขยายก่อนนะคะ มองเห็นไพ่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โทษนะคะ The Star แล้วก็ Queen of Cups อ่า แบงค์มองว่าไพ่นะ ทาโร่ที่ขึ้นมานะคะ มี energy เหมือนกับไพ่ Oracle เลย คือในช่วงแรกเนี่ย มันเป็น มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันมีความเหนื่อย มันมีปัญหาอุปสรรคจริงๆ แล้วก็มีเนี่ย มีลักษณะของการสร้างกำแพง เริ่มมีคนมีความลังเลใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าจะอยู่ต่อดีไหม หรือแบบจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ เพราะมันมีความรู้สึกเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยมีในเรื่องของการพูดคุยกัน แล้วมันไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะ เออ มันอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันมีฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเขาค่อนข้างที่จะแบบใจร้อนโมโหร้ายนะคะ ขี้รำคาญด้วยก็อาจจะยิ่งแบบเป็นเชื้อเพลิงเหมือนระเบิดแบบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่แบงค์มองว่ามันเป็นด้วยความรักค่ะ ความรักที่ทั้งสองคนมีให้แก่กัน แล้วก็ยังมีความหวังว่าอยากจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้ ด้วยความรักนะคะ จะทำให้คุณแบบพยายามเนี่ย อืม เปิดใจ แล้วก็ปรับปรุงเนาะ ปรับตัวเข้าหากันเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงอยู่ และอีกประเด็นหนึ่งที่แบงค์มองมันเหมือนกับว่าต่อให้คุณนะคะ มีการทะเลาะกัน มีการแยกห่างกันไป มีระยะห่างกัน ไม่ค่อยพูดคุยกันนะ แต่สุดท้ายอะค่ะ คุณจะ จะกลับมากลับมาเหมือนเดิม มันเหมือนมันเป็นโชคชะตากำหนดมาเนี่ย ไพ่ Judgment เป็นลักษณะของไพ่ของบุญกรรม บุญกรรมของแบงค์มักมองว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ ซึ่งคุณน่ะรู้จักกันมาคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติแล้วก็ได้นะ ทำให้คุณต้องได้กลับมาพบมาเจอกันอีกนะคะ แล้วก็สุดท้ายดีมากๆค่ะ ไพ่เดอะซัน แบงค์มองว่าคุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้ และสุดท้ายก็จะลงเอยด้วยความรักนะคะ ที่มีความสุข มีความสมหวังค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักพรหมลิขิตนะคะ ของชาวธาตุน้ำค่ะ ก็แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ ขออวยพรให้คุณเลยค่ะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย สวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ